สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้ครับหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับลำโพงที่มากับทาง dealer นะครับก็จะเป็นไซส์ขนาดหกคูณเก้านะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับเป็นไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับเป็นแยกชิ้นนะครับซึ่งจะให้รายละเอียดและวิธีเสียงได้ดีกว่าลำโพงที่มากับทาง dealer นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อลดค่าพวก นะครับพวก vibration พวกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Isuzu ตัว V-Cross คันนี้นะครับก็อยู่ที่บนแดชบอร์ดนะครับอันนี้ก็เป็นตัว tweeter เดิมนะครับที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับอันนี้คือโครงสร้างของตัว tweeter นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวเพจเข้าไปนะ เราจะทำการดีไซน์เจ้าตัวเพจขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter เห็นไหมครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการสูญเสียของเสียงภายในภายในตัว แดชบอร์ดนะครับเห็นไหมฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูมานะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเป็นไซส์ขนาดหกคูณเก้าอันนี้เป็นลำโพงเดิมนะครับที่มากับทาง dealer นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปและนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก นะครับพวก vibration ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว calibrate มาทำการติดตั้งนะครับซึ่งยังมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับพร้อมกับนะครับเรายังได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างของเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วเรามาดูนะครับดูการซับเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement แต่นะครับดูนะ นะครับเห็นนะฮะ นะครับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ มีการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างลำโพงเดิมนะครับ ที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับ พร้อมกับเห็นไหมครับ เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวนะครับแผ่น damp เข้าไปนะครับนะครับ เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้ความแข็งแรง พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูการซับเสียงนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าเจ้าตัว enforcement นะครับมาดูครับนะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับ แล้วมาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ วันนี้เราได้เลือกใช้ลำโพงนะครับ มีไซส์ขนาด หกคูณเก้า นะครับนะครับเหมือนไซส์เดิมนะฮะพร้อมกับทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับดูฮะขนาดลำโพงที่มาทาง dealer เขายังติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เลยมาให้เลยนะครับเห็นไหมตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับนะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งให้ใหม่นะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติ และวิธีเสียงที่ดีนะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะฮะในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Isuzu นะครับตัว V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันนะครับ
你的美勾勒我的心，你的人带走我的魂。寂寞里相遇，谁以为谁能够真心一对？你的笑让我着了迷，你的泪总让我心碎。
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นโดยเฉพาะนะครับเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับทำงานได้ mid bass ได้แม่นยำนะฮะหนักแน่นและนุ่มนวลนะการฟังได้มิติและ soundstage ที่ดีนะครับทั้งๆที่ในระบบเราไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่เราเลือกเจ้าตัวลำโพงนะครับให้ match กับเจ้าตัว front นะครับแล้วก็ได้เทคนิคในการติดตั้งที่ดีๆนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับนะครับได้เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Isuzu V-Cross นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับเหมือน Isuzu คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบ ติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Isuzu V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ